อย่ามัวแต่ชักช้าสิถ้าวันนี้ฉันไม่ได้ข่าวลูกชายฉันแล้วก็เรื่องนี้ถึงผบตรแน่ นี่ ยังไม่เลิกดำน้ำตามหาลูกชายฉันอีกเหรอ ลูกชายฉันเป็นคนไม่ใช่หอยขมจะได้จมน้ำห้าหกวันแล้วไม่เป็นอะไรเลยอะ
สวัสดีครับคุณพิมพิวา
นี่น่ะเหรอ ที่บอกระดมกำลังวางแผนใหม่เพื่อจะตามหาลูกชายฉันฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรใหม่เลยทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอะดำน้ำหาโน่นเข้าป่าไปสิเหมือนไอ้นาเล่กับนางทรายนั่นน่ะถึงจะหาลูกชายฉันเจอ
เดี๋ยวนะครับคุณพิมพิวา ใครเข้าป่านะครับ ทางเราไม่อนุญาตใครเข้าป่าทั้งนั้น
ถึงแม่อนุญาตฉันก็ไม่สน ไอ้สองคนนั้นน่ะนะไอ้นเรศกับนางทรายอ่ะมันเข้าไปตั้งเมื่อวานแล้วถ้ามันไม่ตาย มันต้องเจอลูกชายฉัน เอ้า ยังจะยืนงงยืนซ้ออยู่อีกระดมกำลังแล้วเข้าไปตามหาลูกชายฉันในป่านู่นแล้วถ้าเกิดสองคนนั้นน่ะเจอนเรนลูกชายฉันแล้วเขาเกิดบาดเจ็บขึ้นมาจะได้ช่วยกันทันไง
ครับ
เจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตที่น้ำตกแห่งนี้ ต้องช่วยกันปกปักรักษาลูกชายฉันสิ สามีฉันคุณนารารักป่าแล้วก็รักน้ำตกที่นี่มาก เขาพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อปกป้องคุ้มครอง ป่าแห่งนี้ ไม่ให้ใครมาทำลายธรรมชาติ แล้วนี่ธรรมชาติอะ จะมาทำร้ายลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ อย่ามัวแต่ชักช้าสิถ้าวันนี้ฉันไม่ได้ข่าวลูกชายฉันแล้วก็เรื่องนี้ถึงผบตรแน่ รัศมี
ค่ะแม่ใหญ่
เตรียมเบอร์นักข่าวทุกสำนักเมื่อฉันสั่งโทรหาและให้มาที่นี่ทันที
ค่ะ
ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับคุณพิมพิวา
ทำไมจะไม่ได้ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของที่นี่ถ้าไม่อยากให้ฉันทำ ก็รีบเข้าสิ รีบไปตามหาลูกชายฉันเข้า
นี่คุณกำลังบังคับขู่เข็ญเจ้าหน้าที่ที่กำลังช่วยลูกชายคุณอยู่นะครับ
ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการที่จะตามหาลูกชายฉันได้สำเร็จคุณก็ไม่ควรจะรับหน้าที่นี้ตั้งแต่แรก มันต้องมีคนที่เก่งกว่าคุณสิ ทำไมผู้บังคับบัญชาของคุณถึงไม่ส่งมา หรือว่าฉันต้องโทรถามเอง
จะจำทำไมไม่รู้ เรื่องราวที่ดีวันนั้น ทำไมถึงไม่จำวันที่เธอ ทอดทิ้งและหายไปทำไมไม่รู้ ไม่ลืมเธอได้สักครั้ง หัวใจมันเหลือจำไม่ยอมลืม ว่าเราเคยรักกัน